สวัสดีครับจากเพจ อะโวคาโด้ ทูโฮม นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่ตรงนี้ที่เราเอาตัวอย่างดินไปตรวจนะครับ วันนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ยกร่องแปลงแล้ว ระยะก็คือ 8 เมตรนะครับ นี่ก็จะถี่นิดก็จะยกร่องไว้แล้วนะครับนะที่เราขุดดินไปปลูก ฝั่งนู้นก็กำลังเริ่มขุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้างหน้าสวนกันนะครับ นี่ก็จะปลูกยาวเลยนะครับนู้นเดี๋ยวสุดลูกหูลูกตานู่นเลยนะครับนู่นเลยนะครับ แนวต้นไม้ไกลๆนู่นนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นแปลงแรกนะครับที่เริ่มลงนะครับ แล้วก็จะมีต่ออีกหลาย ๆ แปลงนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะ เนี่ยต้นพันธุ์นะครับ การดูแลนะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับ ภาคกลางปลูกได้แน่นอนนะครับ ใครที่กลัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้เห็นเลยว่าที่เนี่ยปลูกได้จริง ๆนะครับนะแล้วก็ ไม่ต้องกลัวเรื่องการดูแลนะครับ เราให้มีองค์ความรู้พอนะครับ ที่จะสามารถปลูกจนติดผลได้นะครับ ประเทศอิสราเอลที่เป็นทะเลทรายเขายังปลูกได้เลยนะครับนะปลูกได้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าปลูกแล้วจะไปขายที่ไหน ปลูกแล้วจะติดผลไหมนะครับ เรามีองค์ความรู้พอนะครับ แล้วก็สามารถหาตลาดแล้วก็สามารถให้ลูกค้านะครับ เอาไป บริหารจัดการนะครับได้เลยนะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับโอ้ที่แบบระดับ 300 ไร่นะครับ ก็แบ่งเป็นเฟสเฟสไปนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะมาทำโครงการตรงฝั่งนี้ด้วยนะครับ เป็นสวนอะโวคาโดนะครับนะก็ เดี๋ยวใช้เวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เห็นว่าที่ภาคกลางก็สามารถปลูกได้จริง ๆ ตรงนี้เป็นที่นาเก่านะครับ แล้วก็ แดดแรงๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับนะครับ สามารถปลูกได้นะครับสำหรับใครต้องการต้นพันธุ์นะครับ 0871577899 คุณตัวนะครับนี่อันนี้ลูกค้ามาดูกันหน้าแปลงนะครับนะ เดี๋ยวจะมาวางเรื่องระบบน้ำเรื่องดินต่างๆนะครับนะใครฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ